แยกยังไงให้ปัง รู้หรือไม่ ถังขยะมีสี่สี แล้วแต่ละสีต้องนำขยะทิ้งลงถังสีอะไร ถ้าอยากรู้ไปชมกันเลย ถังขยะสำหรับขยะอินทรีย์ หรือถังขยะสีเขียว ขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้ ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป หรือถังขยะสีน้ำเงิน เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร ถังขยะสำหรับขยะรีไซเคิล หรือถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง ไม่ใช่ใช้แล้วครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ ถังขยะสำหรับขยะอันตราย หรือถังขยะสีแดง ขยะอันตราย คือ ขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตราย ชนิดต่างๆ เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ